ร้อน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 จ้ะ
ขอหยิบได้นะครับ
ไปได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ Pork 40 บาท อันนี้ 50 บาท
ขนมจีบต้มค่ะ มีหมูมีกุ้งค่ะ มีหมูแน่นๆ กุ้งแน่นๆ ตัวใหญ่ๆ สูตรของที่บ้านแม่ขาย อยู่สมุทรปราการนุ่นย้ายมาที่นี่ได้2 ปี วิธีการปรุงอะเหรอ ที่ร้านจะเน้นหมูเป็นหมูบดหมูบดละเอียดค่ะ เป็นหมูบดละเอียด เนื้อมันจะแน่นหน่อย
ขอบคุณครับ เอาอะไรดีจ๊ะ
จิ๊กโชว์ของ ที่ร้านจิ๊กโชว์จะเป็นออกหวานนิดนึงเปรี้ยวหวาน จะเป็นสูตรของที่บ้านแล้วก็จะมีซีฟู้ดค่ะซีฟู้ดจะเป็นสีเขียวซีฟู้ดจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดค่ะบางคนจะชอบแซ่บๆหน่อยอร่อยค่ะ อันนี้ใช้กุ้ง ใหญ่ค่ะไซส์นี้ไซส์ใหญ่ราคาจะมีถ้าเป็นหมูจะ40 บาทค่ะได้8 ลูก ถ้าเฉลี่ยแล้วจะตกลูกละ5 บาท แต่ถ้าเป็นกุ้งจะตกตัวละ10 บาท ชุดหนึ่งจะมี5 ตัวชุดละ50ผสมได้ค่ะ ถ้าเป็นผสมก็จะมีหมู4 ลูกกุ้ง3 ตัวค่ะ50 บาท วันหนึ่งสักประมาณกี่ลูกวันนี้หนูลง2 กะกะแรกหนูอยู่กระทรวงพาณิชย์ลงกระทรวงพาณิชย์แล้วก็บ่ายมาต่อที่มสวกะแรกประมาณ60 โลถึง70 โลประมาณ 2-3 พันลูกกระทรวงพาณิชย์ขายดี แต่ถ้าเป็นกะเย็น30 โลก็วันหนึ่งก็ประมาณ100 โล2 กะน่าจะ 3,000 ได้ 3,000 2 กะนะ วันจันทร์อยู่เวชศาสตร์เขตร้อน วันอังคารมสวด้านหลังเนี่ยค่ะมสวด้านหลัง วันพุธจะอยู่กรมวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสอยู่ธนภูมิค่ะ ตลาดแกนธนภูมิ วันศุกร์ก็กระทรวงพาณิชย์กับเย็นที่นี่เสาร์อาทิตย์หยุดค่ะ เบอร์ติดต่อ 0816486397 ค่ะ ร้านวีนาขนมจีบวีนาขนมจีบเลยค่ะ
อะไรดีจ๊ะ เนี่ยมีเหรียญแล้ววะ
คือมาเลย
อะไรดีครับ หยิบได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะร้อนๆค่ะ
ครับผมซ่อม มีหมูมีกุ้งมีรวมจ้ะพี่ รับอะไรดีครับขอบคุณครับ
นั่งมอไซค์เก่ง สวัสดีค่ะไปก่อนค่ะ ค่ะ เลย
ขอบคุณจ้านับก่อนนะจ๊ะ อะไรดีจ๊ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อะไรดีครับ ร้อนๆเลยจ้า
มีหมูมีกุ้งค่ะทำร้อนมาเลยค่ะ
ผสมได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่
เอาผสมดีกว่า
ได้เลย ซ่อมหยิบได้นะพี่ มีหมูมีกุ้งมีรวมจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ
มีหมูมีกุ้งมีรวมจ้า อะไรดีจ้าพี่ดูก่อนได้จ้า มีหมูมีกุ้งมีรวมจ้าพี่รับอะไรดีครับ50 บาทครับ ครับ ขอบคุณครับ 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 ก่อนจะกลับเขาปิดพอดี
โอ้ผมก็แซวไปไม่มีแรงเดินแล้ว
ไม่มีแรงเดินแล้ว
ตอนเราไม่รอด
อะไรดีจ้า
ฝนมาเลยใช่ไหม
ผู้สาวเหรอ